ครับสวัสดีครับวันนี้ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Super Bat นาโพนะครับวันนี้ผมแบทนะครับจะมา รีวิวมีด ที่เราได้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ไปชมกันเลย ครับนี่คือมีดของเรานะครับ สั่งจาก Lazada ได้มาในราคาสามร้อยสามสิบแปดบาทครับเรามาชมกันครับ นี่ครับในมือครับเป็นมีดโคลัมเบียราคาโคลัมเบียครับ ได้มานะครับ เรามาลองดูความคมของมันนะครับ โอเคครับใบมีดสวยครับเป็นมีดสองใบตายครับ แทงไม่เหลือครับ แล้วก็ปอกครับ ด้ามจับพอดีมือครับ สวยนะครับ ครับ ผมจะสะสมไปเรื่อยๆครับนี่เป็นเล่มแรก ครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ